สวัสดีค่ะ ไม่ได้สดนานวันนี้มาสดซะหน่อย มาอัปเดตน้ำท่ากันนะ ดำ <laughs> อันนี้ก็มืดแล้วนะ นี้ก็ประมาณโมงนะคะ น้ำดำปี๋เลยหลังจากที่พายุเข้านะคะ คนดูเยอะมาก <laughs> คนดูเยอะมาก ดูน้ำค่ะ ร้อน ร้อนนะตอนเนี้ย อากาศถือว่าร้อน ไม่พอมีเหงื่อก็ไม่ถึงกับอากาศเย็นนะคะ มานั่งเล่นแป๊บนึงเมื่อกี้ยังแจ้งอยู่นะคะเนี่ย มานั่งเล่นในเรือเนี่ย กลัวตกน้ำ <laughs> เป็ดมันเดินหนี มันกลับกล้องได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ กลับโทรศัพท์เนี่ยมานั่งเล่นอยู่ในเรือตรงนี้นะ กลัวตกน้ำไม่กล้า โอ้ยโอ้ยกลัวเรือมันถีบ <laughs> เสียวตกน้ำกลัวน้ำ อุ้ยอุ้ยนี่ค่ะ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าไม้กระดานอันนี้มันถีบเรือออกนะ ก็กลับบ้านไม่ได้ <laughs> ไหลไปกับเรือเลย นอนบนเรือนี่เลยคืนนี้นะ พอพายุเข้าน้ำมันก็เป็นสีนี้เลย เออ ตรงนี้มุมนี้สวย มีแสงไฟ6 โมงแล้ว เดี๋ยวให้พอ3 นาทีเราจะไปแล้วนะ 3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อัพคลิปวันไหน ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ปลูกต้นไม้นะคะ เพิ่งลงเมล็ดผักไป ก็ลงคะน้าไปตอนนี้นะคะ ก็โดนฝนตกพายุเข้าเมื่อวันลอยกระทงอะตกหนัก กำลังนั่งทำกระทงอยู่ฝนตกหนัก ตกตอนประมาณ บ่ายๆแล้วก็ตกตอนคืนอีกคือต้นกล้าเละหมดเลย แล้วก็ เมล็ดผักเมล็ดดอกไม้ที่เพาะไว้คือกระจายหายไปหมดเลยตอนนี้คือก็เลยต้องเริ่มเพาะใหม่อีกนะคะ แล้วก็ มีเพิ่งมีสั่งเมล็ดพวกดอกไม้มาเพิ่มอีกนะคะ ทานตะวันนี่ ตอนนี้คือไม่ต้องรอชมแล้วนะ ไม่มีแล้วทานตะวันแล้วก็ อาจจะได้ชมตอนปีหน้านะคะ เพราะว่าต้องรอเอากระเจี๊ยบแดงออกก่อน กระเจี๊ยบแดงออกก่อนแล้วถึงจะลงทานตะวันได้นะคะ เพราะว่าทานตะวันอ่ะ มันโดนฝนตกใส่มันก็ตายหมดแล้วไม่ได้แดดนะคะ เพราะว่าทานตะวันปกติแล้วต้องปลูกตอนช่วงมีแดดนะคะ แดดจัดมากมันชอบแดดนะคะ อาจจะเป็น ไม่ธันวาก็อาจจะเป็นปีหน้าเลยนะคะ ดอกทานตะวันเดี๋ยวจะต้องปลูกให้ได้เดี๋ยวจะไม่ยอมแพ้ ตายเดี๋ยวจะปลูกใหม่เพราะว่าสั่งเมล็ดมาอีกหลายซองเลยนะคะ ก็สั่งเม็ดดาวเรืองมาด้วย จะไม่ยอมแพ้เดี๋ยวจะปลูกใหม่ไปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ชมอ่ะ ทุกคน ก็เม็ดคะน้าเม็ดกวางตุ้งอะไรเนี้ยก็กำลังหว่านไว้ ก็โดนพายุก็มีรอดมั่ง ก็ให้มันตายตายไปมั่งเพราะว่า เป็นคนที่หว่านเมล็ดผักติดกัน ถ้าให้มันตายมั่งมันก็จะได้ห่างๆกันหน่อย แต่ปัญหาหลักมันก็คือไก่มันชอบมากินนะคะ ไก่มันชอบมากินนั่นแหละ มันก็เลยน่าปวดหัวตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนต้นไม้จะไปก่อนนะ ไปแล้วค่ะ